ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นไข่ไก่แตก ฝันเห็นไข่แดง ฝันเห็นไข่ไก่แตก แปลว่าสิ่งที่คิดจะสมหวัง ท่านจะได้รับข่าวดีจากญาติมิตรที่อยู่ทางไกล หากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ก็จะหมดเคราะห์ สาวโสดหนุ่มโสด จะได้เจอเนื้อคู่ที่ดี ช่วงนี้ อาจจะได้รับข่าวดี อาจจะได้รับข่าวดีจากผู้หญิง มีเกณฑ์ถูกหวยได้โชคลาภทางการเสี่ยง มีเกณฑ์เกี่ยวกับ การตั้งครรภ์ ได้ลูกสาว มีเกณฑ์จะตั้งครรภ์ได้ลูกสาวสวยน่ารัก เลขเด่น 0 เลขรอง 1 0 9 0 1 1 0 9 1 0 9 ฝันเห็นไข่แดงแตก อาจจะมีเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ต้องการจะติดต่อมาหา เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วจะติดต่อมาหาค่ะ